สวัสดีครับ ก็คง ทราบกันทั่วหน้านะครับว่า ตำแหน่งประธาน สภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นของท่านวันนอร์นะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยคือไม่มีคู่แข่งนะครับ <laughs> ไม่มีคู่แข่ง ไม่มี คนอื่น เสนอชื่อมาแข่ง ก็สรุปแล้วท่านก็ได้เลยตำแหน่งประธานไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง เลือกประธานคนที่สองนะเอ้ยรองประธานคนที่สองนะครับเอ้ยรองประธานคนที่หนึ่งนะครับ รองประธานคนที่หนึ่งก็มี พรรคเพื่อไทยเสนอคนของพรรคก้าวไกลนะครับ คือคุณหมออะไรนะคุณหมออ๋อง คุณหมอปฏิพัฒน์ แล้วก็ พรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับ ก็เสนอชื่อคุณ แก้วพระใดอะไรนะชื่ออะไรนะพระดอนเหรอหรืออะไรสักอย่าง หมายว่าท่านนี้เคยอยู่ประชาธิปัตย์หรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มาตอนนี้เป็นรวมไทยสร้างชาตินะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยลงคะแนนกันนะครับ <laughs> ทยอยลงคะแนนทีละ20คนนะครับ ก็เห็นเขาเชิญพวกผู้สื่อข่าวออกจากห้องนะครับ เพราะเป็นการลงคะแนนลับนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ ทางรัฐสภาไปเนาะ ผู้สื่อข่าวก็ออกมาพวกที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับบุคคลภายนอก ก็ อีกสักเดี๋ยวคงจะรู้เรื่องแล้วครับ ก็ ผ่านไปหนึ่งด่านนะครับ ผ่านไปหนึ่งด่าน ผ่านไปหนึ่งด่านละก็ทีนี้ก็รอ โหวตเลือกนายกแล้วครับเนี่ยครับ เลือกนายก ก็ จริงๆครับตามวิถีทางของ ประชาธิปไตยอะเนาะ ที่พวกเขาเข้ามากันอ่ะ จริงๆก็น่าจะให้ความเคารพ มติของประชาชนนะครับ ที่เขาเลือกนายกของเขามาแล้วนะครับ 14 ล้านเสียงนะครับ ทั่วประเทศนะครับ คือเยอะมากจาก30กว่าล้านเสียงเนาะก็เกือบครึ่งนะครับ เกือบครึ่ง เขาเลือกนายกเข้ามาแล้วจริงๆสสไม่รู้ละฝ่ายไหนฝ่ายไหนเนี่ยน่าจะ เห็นแล้วว่าเนี่ยคือวิถีทางประชาธิปไตยก็คือ โอเค ในเมื่อประชาชนเลือกเข้ามาแล้วก็สสอีกหยิบมือนึงก็ ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน <laughs> ก็น่าจะเทให้เขาหมดโดยไม่ต้องไป พึ่งสวนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งก็คือ ยกมันให้หมดเลย500แต่เมื่อกี้ก็ยังมีขาดนะครับ คือท่านอาจจะออกไปเข้าน้ำมั่งทำธุระมั่งอะไรเงี้ยตอนเลือก รองประธานนะครับรองประธานคนที่1นะครับก็มี493 494มั้งก็ขาดไป6นะครับก็ขาดไป6ก็ อาจจะไปทำธุระปะปังแล้วก็เข้ามาไม่ทันหรืออะไรนะ <laughs> ครับก็ นั่นแหละ ก็ได้แต่หวังเนาะก็ได้แต่หวังว่า อยากปลุกจิตสำนึกของสสนะครับที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ ที่ท่านเข้ามาได้ก็เพราะว่าประชาชนเลือกท่านเข้ามานะครับโดยวิถีทางประชาธิปไตยเนาะก็อยากจะให้ เลือกนายกให้มันแล้วเรื่องไปเลยไม่ต้องไปคือเขาเรียกอะไรนะที่เขาพูดกันอะปิดสวิตช์สวซะเนาะ ปิดสวิตช์ไปเลยคือ ไม่ต้องมามีสิทธิ์ออกเสียงละเพราะว่าสสเขาโหวตเลือกกันเองทั้ง500เสียง <laughs> ทั้ง500คนนะครับโอ้จะเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับก็ ใฝ่ฝันจังเลยอยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับก็ยังไงก็เอาใจช่วยทุกฝ่ายนะครับ อยากให้ มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับก็ ประเทศไทยเราจะได้เดินหน้าสักทีเนาะ ระบบเศรษฐกิจไทยก็จะได้โงหัวขึ้นนะครับโอ้ตัวนี้ ในแค่แถบอาเซียนนี่ก็แย่แล้วนะครับก็ประเทศนู้นประเทศนี้ก็เริ่มแซงรุดหน้าไปหมดแล้วนะครับประเทศไทย <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะว่าติดลมนะครับติดลมทางการเมืองนะครับมันบิดเบี้ยวที่ผ่านมานะครับก็ยังไงก็จะช่วยให้ ผ่านไปด้วยดีนะครับ จนถึงโหวตเลือก นายกเลยโดยคุณพิธานะครับที่ได้รับ เลือกได้รับฉันทามติจากประชาชนนะครับ14ล้านเสียงนะครับเขาเลือกนายกเข้ามาแล้วนะครับก็อยากให้กลุ่มสสเนี่ยก็มีความแบบว่า สำนึกนะครับเลือก คุณพิธานะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยแล้วก็สู้ๆนะครับก็ขอให้ทุกฝ่ายอยากให้ทุกฝ่ายเนาะสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ เพื่อที่บ้านเมืองจะเดินหน้าไปด้วยดีนะครับก็โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเป็นแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ